วิโลมาวาดรูปได้ด้วย สวัสดีครับ พบกับผมเบนซ์นะครับ
ปิโก้ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะทำคลิปไปเที่ยวที่พัทยากัน ซึ่งวันนี้เราก็ตามใจแฟนเนาะเออก็อยากจะไปดูปลาโลมาไปทะเล ไปกินอาหารทะเล ดีไหม วันนี้เราก็จะพาไปนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถคันนี้ไปนะครับ เอ็ม จี ZS ตัวใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ test drive คันนี้นะครับ เที่ยวพัทยากันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ย้ายของมาอยู่ที่หลังรถอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จุของได้จุใจมากเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยครับ เมื่อกี้มันเตือนแล้วนี่นี่นี่ดูดูดูถ้ามันจะขึ้นตรงนี้แดงครับ เมื่อกี้ยังไม่มีนะแสดงว่ามันใกล้จุดตรวจอ่ะแล้วเราก็ไม่ทันแล้ว
ทำไมอ่ะ
<laughs> เราไม่ได้ลดความเร็วลงเลย โดน โดนแล้วครับ ที่สำคัญความเท่ของรถคันนี้ครับ มันสามารถเปิดซันรูฟได้ครับ นี่นี่นี่ดูนี่ เอ๊ะถึงแล้วโชว์มา
โลมา
มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Pattaya Dolphinarium แล้วนะสำหรับใครที่เป็นแฟนน้องโลมานะครับ เราจะพาทุกคนมาดูโชว์น้องโลมาน่ารักน่ารักกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า นี่มาถึงแล้วนี่นี่เขากำลังโชว์อยู่ มีแมวน้ำด้วย น่ารัก <laughs> สนุกไหม <laughs> ตอนนี้ชมแมวน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวโลมามาแล้วเรื่องตื่นเต้น มาแล้ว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  เออ <laughs> โอ้ เฮ้ยระบำระบำทำท่าดิทำท่าดิ อุ้ยลงมาวาดรูปได้ด้วย <laughs> ดุกดิกดุกดิก โอ้ย เซอร์ไพรส์เมื่อกี้เขาเรียกขึ้นไป บอกแล้วเอวเราพิวเอวพิว
เอวสู้ปลาโลมาไม่ได้เลย
เอาดอกเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับโลมากันนะครับคนกำลังแต่งหน้ามา
เรียกไปถ่ายรูปแล้ว
นี่คนนี้ วิชอบมากโลมาอย่างเงี้ยถูกใจปะ เอออะไรนะอยากลงไปว่ายน้ำกับโลมาเหรอ
มันร้อนไง
ได้ไปจับโลมามาไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้จับโลมารู้สึกไงบ้างเมื่อกี้ได้จับอ่ะ
จับจับมันนิ่มๆแบบลื่นๆ
เหมือนยังไงนะเหมือนยางใช่ไหม
ใช่มันจะแบบนิ่ม
คล้ายๆห่วงห่วงยาง น้ำตาจะไหลอ่ะ
ไหลไปแล้วเลย
เอ๊น้องน่ารักมากเลย มีความรู้สึกแบบน้องนิ่มๆอ่ะเออน่ารักแล้วก็เป็นมิตรมากเลยครับก็ถ้าใครสนใจนะครับสามารถมาเที่ยวกันได้เลยนะครับที่ Pattaya Dolphinarium นะครับก็จะได้รับชมประสบการณ์ที่แบบใกล้ชิดน้องโลมามากๆจะได้รู้ว่าน้องโลมานี้แบบฉลาดมากๆเลยฮะนี่ดูดิอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เลยอ่ะ รักนะโลมายังไงก็ฝากด้วยนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายโผล่หน้ามาหน่อยเอ๊ โอเคตอนนี้เราก็ดูโชว์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจุดต่อไปที่เราจะไปกันก็ดูจากเวลาตอนนี้ตอนนี้บ่ายสามเกือบครึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนาะดีไหม
ดีจ้า อยู่แล้ว
ไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมว้ายนี่พาหลง จะ <laughs> ถึงไม่ถึงอยู่นั่นแหละก็ยังดีที่ได้มาดูโชว์ทันเนาะเออก็เลทไปนิดนึงแต่ก็ได้ดูโลมาแบบเต็มๆได้จับโลมาด้วยเออประทับใจปะ
ดีมากเลย
เออจะให้มาอีกมาไหม
มา
เออ เอ็ม จี ดีไหม
ดี
โอเคไปเราสามารถเปิดแบบได้จากตรงนี้เลยนะครับเพื่อค้นหาเส้นทางที่เราจะไปนะครับนี่แล้วเราก็จะไปที่ร้านริมผาลาภินนะครับผมแล้วก็ขับไปตามทางเลยนะครับแล้วเราจะไปกินอะไรอร่อยๆกันไป let's go โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านริมผาลาภินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกินข้าวมื้อเย็นกันที่นี่นะครับซึ่งจุดเด่นของที่นี่นะครับคือบรรยากาศดีมากนะครับนี่ตามชื่อเลยริมผานะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับริมผาคือริมผาจริงๆนะเห็นวิวทะเลจากมุมสูงด้วยนะครับไปถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับนี่สาวสาวถ่ายรูปนะฮะวิวข้างล่างสวยมากที่นี่นะครับเขามีสองโซนนะครับตรงนี้คือโซนร้านอาหารแล้วก็เดี๋ยวจะมีโซนคาเฟ่ข้างบนซึ่งเขาไม่ได้เสิร์ฟอาหารนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรีวิวตรงคาเฟ่ด้านบนนะครับ โอ้ และนี่ก็คือส่วนของชั้นสองนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนข้างในก็จะมีห้องแบบนี้ด้วย ข้างนอกก็จะเป็น อ่า เป็นเบาะนั่งอย่างนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแบบเออมานั่งชมวิว นะฮะ แล้วก็หาอะไรกินนะครับ มันจะเป็นบรรยากาศที่แบบสุดยอดอ่ะ อ่า เฮ้ยเบาะนั่งสบาย นอนให้แดดเผาหน้า วิวดีดี นี่นะครับ เราก็เอาน้องมาเล่นด้วยนะครับ นี่สไปเดอร์แมนตัวโปรดของเรานะครับ ด็อกเด็กด็อกเด็ก <laughs> พกมาจากบ้าน ดุกดิกด็อกเด็กด็อกเด็ก เอามาถ่ายรูปนะครับ เราจะได้ลงไปเล่นน้ำทะเลกันไหม
ลง ก็
ทันไหม
เนี่ยกระโดดลง
อุ้ยกระโดดลงอะไรเรามาแล้วเดี๋ยวเรามาดูสาวๆถ่ายรูปกันนะฮะ นี่ตอนนี้เขาถ่ายรูปกันอยู่นะฮะ ไหนไหนไหนดูรูปไหนดูรูปไหน ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โอเคไหม
อือหือ ได้แหละ
ได้ได้แหละได้แหละเนี่ยไม่ใช่ได้อยู่นะ
ได้แหละแปลว่า
<laughs>
ได้
ได้แล้วนี่น้ำอร่อยปะ
ต้องลองชิม
ไหน
เป็นไง
อืมเหมือนน้ำแตงโมเลย
มันไม่ใช่นะอันเนี้ย
มันคือน้ำอะไร
น้ำ
แตงกวาใส่ <laughs> น้ำตาล ใช่ไหม
ดูข่าวมากไปนะเราอะ
เฮ้ยเขาตอนนี้เขามีเทรนนะฮะ บอกว่าต่างประเทศฮิตมากนะครับแตงโมที่ต่างประเทศมันแพงใช่ไหมเขาก็เลยกินแตงกวาชุบเกล็ดน้ำตาลเนี่ยครับผมเขาบอกว่ามันเหมือนแตงโมมากซึ่งเราก็ไม่รู้จะกินทำไม <laughs> กินไหม แตงกวาชุบน้ำตาล ไม่รู้ว่าจะมาถึงทะเลหรือเปล่าเนี่ยมาถึงแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แตะน้ำทะเลเนี่ยตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณห้าโมงเกือบครึ่งนะครับก็เดี๋ยวอาหารจะมาเสิร์ฟก็น่าจะประมาณหกโมงนี่มื้อนี้เป็นปลาครับ
สั่งกุ้งเผาสักสามโล จุกเลย
สั่งให้มันกินแบบพอดีนะน้องโอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปที่ทะเลข้างล่างนะครับมันจะมีทางเดินลงไป เรากำลังจะลงไปถึงทะเลแล้วนะครับ ว้าว มีน้ำเย็น เรามาถึงทะเลแล้วครับผม อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะฮะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับวิวสวย เดี๋ยวเราไปรีวิวอาหารให้ดูนะครับว่า จะน่าอร่อยขนาดไหนนะครับคราวนี้แหละนรกอยู่ที่ขากลับนี่แหละ โอ้แม่เจ้านึกว่าขึ้นไปสักการะบนเขาสักอย่างนึง ขึ้นไป
มาพอดีเลยอ่ะ
อ่า
เป็นไง
อ่า
สวยปะ
สวยดีแต่ว่าขาขึ้นนี่คือสุดยอดเลยนะ
อาหารได้แล้ว
โอเคโอ้อาหารมาแล้วนี่เป็นทอดมัน
ก็มัน
ห่อหมกทะเลนะครับ มาแล้วกุ้งของเรา อ๋อ ไฟแลบๆ ยั่วๆจ้า หิวแล้วใช่ไหม
หิวมากเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ ฝากปิดหน่อย
บ๊ายบาย
ผมฝากปิดฝากปิดหน้ากล้องเหรอ ไม่ใช่ ฝากพูดปิดหน่อย ฝากช่อง ฝากช่อง ฝากติดตาม
ฝากติดตามช่อง Bennie Oppa กดไลค์ กดแชร์ subscribe ช่องด้วยนะคะ
นั่นแหละ ตามนั้นแหละ ไปละ บ๊ายบาย กินข้าวแล้ว
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ New MG ZS สำหรับทริปดีๆ แบบนี้นะครับทำให้การเดินทางของพวกเราสะดวกและลงตัวด้วยฟังก์ชันการทำงานที่ทันสมัย มีระบบ iSmart ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ สั่งงานระบบได้ด้วยเสียงภาษาไทย จะเช็คสถานะรถและสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนก็ได้ และที่สำคัญนะครับ ถือเป็นสมาร์ทคาร์ที่ราคาจับต้องได้ง่ายมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถคันใหม่อยู่ตอนนี้นะฮะ New MG ZS ถือว่าตอบโจทย์ชีวิตคนรุ่นใหม่ได้ดีทีเดียวเลยครับ